ฉีดไข
ฉีดไขมัน
มัน แล้วเป็นก้อน
แล้วเป็นก้อน
แก้ยังไง
แก้ยังไง
ใครอยากรู้บ้างครับ
ใครอยากรู้หมอซีด็อกเตอร์อินไฟ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสา
อินเดออินดี้คุณหมอพ่อลูกสา
ม ใครมีปัญหาเรื่องของการฉีดไขมันคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ
ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ
มีคำถามมาจากคอมเมนต์ใน TikTok หมอซีว่าไปฉีดไขมันหน้าแล้วเป็นก้อนจะแก้ยังไง หลายคนเข้าใจผิดว่าการฉีดไขมันหน้าเป็นเซลล์ไขมันของเราเอง แปลว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ ในงานวิจัยพบว่าไม่ว่าจะเป็นการฉีดไขมันของเราเอง หรือเป็นการฉีด Filler สามารถอุดตันเส้นเลือด แล้วพบว่าเคสที่ฉีดไขมันแล้วอุดตันเส้นเลือดเนี่ยพบมากกว่าการฉีด Filler ด้วย ยิ่งฉีดเยอะก็ยิ่งมีความเสี่ยง หลายคนที่ยังไม่ได้ซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น แล้วอัด Filler อัดไขมันเข้าไปใต้ผิวสิ่งที่ต้องระวังคืออาจจะเป็นคลื่น หรือบางคนรู้สึกว่ามันไม่เรียบ หมออยากให้เราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นก่อนครับ ทุกคนลองนึกภาพตอนที่เราเป็นวัยรุ่น ตอนนั้นผิวชั้นบนของเรายังเด้งถูกไหมเราจะไม่ต้องไปอัดไขมันไม่ต้องไปอัด Filler เข้าไปที่หน้าเยอะๆ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดคือ Monopolar อาร์ เอฟ ครับถ้าเป็นของอเมริกาคือ Thermage ถ้าเป็นของเกาหลีคือ ArBeaute จริงอเมริกาเป็นเทคโนโลยีที่ดีครับ แต่ว่ามันเจ็บและ cost ค่อนข้างสูง คนไข้หมอหลายคนก็เปลี่ยนมายิงเป็น ArBeaute แทน เคยยิง Thermage ครั้งเดียวแล้วแล้วถอดใจก็เปลี่ยนมายิง ArBeaute แทน ตัว ArBeaute เนี่ยที่ไม่เจ็บเพราะว่าหัวยิงพลังงาน ArBeaute เขากระจายเป็น honeycomb pattern เป็นรังผึ้ง ทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ แล้วพอคนไข้หมอไม่เจ็บเนี่ยมายิงทุกปี จะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีด Botox ลดความเสี่ยงที่จะฉีดไขมันหน้าหรือผ่าตัด แม้กระทั่งคนที่ไปฉีดไขมันหน้าแล้วเป็นก้อนนะบางคนไปฉีด Filler แล้วเป็นก้อน อย่าเพิ่งไปรีบฉีดสลายระวังเดี๋ยวเนื้อดีมันจะหายไปด้วย หมอจะรักษาด้วยวิธีการซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นครับพอเรายิงซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น หลายคนที่ไปฉีดไขมันแล้วไม่เรียบ หรือบางคนไปฉีด Filler ใต้ตาแล้วเป็นก้อน ปรากฏว่ามันดูเรียบขึ้นโดยที่หมอไม่ต้องไปรื้อไม่ต้องไปฉีดสลาย ถ้ามันไม่เน่าไม่ติดเชื้อนะจะยิงซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น เวลาที่ผิวชั้นบนเราแน่นเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาเรื่องความไม่เรียบความเป็นก้อนเนี่ยมันดีขึ้น มีใครอยากดูรูปคนไข้จริงของหมอบ้างครับที่แก้ไขมันที่เป็นก้อน แก้ฉีด Filler ที่ไม่เรียบกด add ไลน์ที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอครับ ทุกรูปที่แอดมินส่งให้เป็นเคสที่อนุญาตนะครับถ้าคิดว่าหัวข้อที่หมอพูดจะมีประโยชน์ก็ฝากช่วยกันแชร์ต่อด้วยนะครับ